สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูฉายอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้คุณครูก็จะมาอธิบาย ในเรื่องของแบบฝึกท้าทายนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 34 พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ หน้านี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบหนังสือแล้วเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้เด็กๆนำบัตรเลขโดดมาเรียงให้เป็นจำนวนที่มี3หลักและเติมคำตอบลงไป บัตรเลขโดดที่โจทย์ให้มามี6มี4แล้วก็มี7นะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องนำเลขโดดที่โจทย์กำหนดเนี้ยมาเรียงเป็นจำนวนก่อน เรามาเขียนเรียงเป็นจำนวนใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น647 674 ต่อไปจำนวนที่3นะคะ476 467 ต่อไป746 764 เมื่อนำเลขโดดมาเรียงเป็นจำนวนใหม่เราจะได้ทั้งหมด6จำนวน ทีนี้เราก็มาดูคำถามที่โจทย์ถาม ข้อแรกโจทย์ถามว่าจำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุดคือจำนวนไหน เด็กๆดูที่หลักหน่วยค่ะ ดูที่หลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยลงท้ายด้วย 0 2 4 6 และ 8 แสดงว่าจำนวนนั้นต้องเป็นจำนวนคู่ มีไหมคะ มีค่ะ มีกี่จำนวน มีทั้งหมด4จำนวนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าจำนวนคู่ไหนมีค่ามากที่สุด เรามาดูตัวเลขในหลักร้อย หลักร้อยเป็นเลข6 เลข4 แล้วก็เลข7 4 กับ 6 ตัดไปเลยนะคะ ก็เหลือ 7 7 ในหลักหน่วยซ้ำกันเลื่อนมาดูที่หลัก 10 หลัก 10 คือเลข 4 กับเลข 6 เพราะฉะนั้นจำนวนไหนมีค่ามากที่สุดเอ่ย ได้แล้วเอาคำตอบมาเขียนใส่ลงเลย ก็คือ 764 นะคะ คือจำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุด ต่อไปข้อที่2ถามจำนวนคี่คุณครูข้ามไปก่อนนะคะ คุณครูให้เด็กๆคิดเรื่องของจำนวนคู่ก่อน ข้ามมาข้อที่3 ข้อที่3ถามว่าจำนวนคู่ที่มีค่าน้อยที่สุดคือจำนวนไหน เมื่อกี้ได้จำนวนมากละ หาจำนวนน้อย จำนวนน้อยหลักร้อยลงท้ายด้วย6กับลงท้ายด้วย4เลขไหนน้อยที่สุด ต้องเป็นเลข4นะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบคือ 476 นะคะ 476 ต่อมา ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 โจทย์ถามว่าจำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุดคือจำนวนไหน ก็เหมือนเดิมค่ะ ดูที่หลักหน่วย คุณครูจะลบจำนวนคู่ออกก่อนนะคะ จะได้ไม่สับสน ลบจำนวนคู่ออกละ ทีนี้ก็จะเหลือจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุด ดูในหลักร้อยค่ะ หลักร้อยเลข 6 กับหลักร้อยเลข 4 เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 647 จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 467ได้คำตอบแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆเอา4จำนวนเนี้ยมาเรียงลำดับจำนวนเองนะคะ ให้เรียงจากน้อยไปมาก แล้วใส่คำตอบลงไป ทำได้ไหมคะ คุณครูฉายเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้ ลองทำดูนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการอธิบายเกี่ยวกับแบบฝึกท้าทายไว้แค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ